สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า ในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สาธุ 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 อนุโมทามิ
นั่งเฉยๆนิดนึงนั่งเฉยๆกันนิดนึงเดี๋ยวเอามือลงนิดนึง เขาว่า ชอบใจที่บอกว่าไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนเกียจคร้านอะไรเกียจคร้านในการทุกวันเราได้มาปฏิบัติกันเราไม่ได้เกียจคร้าน เราได้มารับศีล มาสวดมนต์และปฏิบัติธรรม เราจึงไม่พวกอย่างเราเนี่ยไม่ถือว่าเป็นผู้มีเกียจคร้านผู้เกียจคร้านอย่างน้องพลอยว่าถึงอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรแต่เขาไม่ได้ขาดเขามาวัดทุกวันเขาก็ไม่ใช่เป็นผู้เกียจคร้าน ถือว่า ผู้ที่ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนเห็นไหมกลางคืนเราก็ทำปฏิบัติอยู่ เป็นผู้ที่มีแม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมก็ถือว่าเราได้ทำกุศลแล้ว การที่ศาสนาพุทธเราจะรุ่งเรืองอยู่ได้ที่จะคนจะศรัทธาจะใส่บาตรที่จะมา รักษาศีลหรือปฏิบัติธรรมนั้น มันต้องมีศรัทธา ถ้าศรัทธาไม่มีหรอโอ้ย เขาไม่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้วไม่มีทาง ศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหวและศีลของผู้ใดงดงาม ศีลห้านี่แหละ เป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระท่านว่าไว้พระที่ท่านเป็นอริยสงฆ์นะ ความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์และความเป็นผู้ใดตรง บัณฑิตก็คือผู้รู้ผู้รู้ก็คืออย่าง คนที่เป็นท่านเป็น อยู่ในศีลธรรมที่ดีเป็นอย่างพระผู้ใหญ่อาจารย์มั่นพระผู้ใหญ่ทรงคุณวุฒิต่างๆแล้วก็ คนที่เรานับถือเป็นคนดี แม้กระทั่งหลวงพ่อคำบาเนี่ยถ้าเป็นคนมีศีลมีธรรมที่ดีคนนับถือท่านก็ถือเป็นผู้ใหญ่เป็นบัณฑิตได้เหมือนกัน บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จนเพราะฉะนั้นพวกเราต้องภูมิใจเราเป็นคนไม่จน ชีวิตของเราไม่เป็นหมันเพราะฉะนั้น เมื่อเราระลึกได้เพราะเรามีศรัทธาในพระตถาคตเนี่ย ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่นะ เรา ควรเป็นผู้ ก่อสร้างศรัทธาและก็รักษาศีลเสมอ แล้วก็เลื่อมใสในพระพุทธธรรมสงฆ์และมีความเห็นที่ตรงที่เนืองๆว่าทำบุญแล้วได้บุญไม่ใช่ทำบุญแล้วได้บาป เสียเวลาเปล่าๆไปไหว้เจ้าไปไหว้เจ้าดีกว่าได้กินด้วยซื้อสองมา 2,000 ไหว้เจ้าเสร็จยังได้กินซื้อมา 2,000 ถวายพระเกลี้ยงเลยนี่ นั่นคือความเห็นไม่ตรงแต่เราเป็นคนที่มีความเห็นตรงใส่บาตรใส่พกให้วันนี้เป็นวันดับ วันแรม15ค่ำเอ้ย14ค่ำมาคม แรม14ค่ำของเดือน3ก็คือเป็นวัน ชาวบ้านทางบ้านฝั่งอีสานเขาเรียกวันดับ เป็นวันที่เรียกว่าเป็นบุญข้าวจี เราข้าวจีวันนี้ก็ไปบิณฑบาตไม่ข้าวจีก็เมื่อคนเมื่อเขามีเวลาทำก็ใช้ข้าวจีคือเอาข้าว พองแทนก็ไม่เป็นไร ทำไปตามประเพณีแต่ว่าที่แน่ๆคือได้ใส่บาตร ก็ทำให้ญาติพี่น้องบอกโอ้กูได้กินแล้วโว้ยข้าวจีมันเป็นข้าวพองกันยังดี พ่อแม่พี่น้องที่เป็นลมหายตายจากไปเช่นนะเป็นความเชื่อนะ ก็อนุโมทนาสาธุทุกคนที่มา ปฏิบัติทำเสมอแล้วก็มาวัดตามปกติ รับพรกรวดน้ำไปเด้อ ยะถาวริวหาปุลาปริปรินติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปริตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สพพีติโยวิวัชชันตุ ความเดือดร้อนทั้งปวงความไม่สบายใจความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายของท่านที่มีจงหายไป แล้วก็สัพพะเวรมติกันโต ท่านจะเป็นผู้พ้นจากโรคทั้งปวงสัพพสันตาปริโจจงว่างเว้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง สัพพะเวรมติกันโตจงร่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวง นิพพุโตจตุวังภวะ ทุกท่านที่มาวัดวันนี้จงถึงความดับไปซึ่งทุกข์ทั้งปวงแห่งท่านทั้งหลาย พระตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาขอสัพพมงคลจงมีแก่ทุกท่านพระเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอความสุขความเจริญจงมีแด่เทพเทวดาที่มาร่วมในพิธีวันนี้ที่เรามองไม่เห็นและ ญาติโยมทุกคนจากบ้าน น้ำซับ คือโชคผวานแม่คมทาพิราเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พ่อ ผล <laughs> พ่อผมหนูนาพ่อสมภารทาพิราแม่หมายประภัยก็อุทิศส่วนกุศลให้จากบ้านป่าเป้งอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อสายเจริญยิ่งพ่อพลประภัย สวัสดิ์กับสวัสดิ์ร้อยดีกับ แม่พลอยชัยวันชัยเอากับซับรับกันละมึงตอนนี้ นั่นแหละแม่สวัสดิ์ร้อยดีก็แล้วก็แม่พลอยวันชัยก็ที่ส่งกุศลให้แม่ลังวันชัยแม่พัสสิทธิ์แพทย์อะไรล่ะ พัชรีวันชัย
แม่รางวัลชัย
แม่ลังวันชัยพัชรีวันชัย ศักดาวันชัยสมวังทิพวงศ์นะ ขอให้มีความสุขความเจริญท่านผู้ล่วงลับไปแล้วพระก็อุทิศส่วนกุศลให้แม่บุญยังสมสาบุญประหลาดอาทรสมสาแม่สุขนคมประจูนย่าทองมีสมอาสาโอ้ยหลายเลยเนาะปู่กงแข็งแซ่ลีไม่ตู้หาวังยชิมโอ้ยมือนี้ที่เบิดวันนี้ฮะคม บุญญาพี่น้องนี่นะเอาละเด้อพระเทพเทวดาทั้งหลายจงรับรู้แล้วก็เอานำกุศลนี้ไปสู่บุคคลที่เราเอ่ยชื่อนี้ด้วยเถิดวันนี้ขอความสุขความเจริญในวันเดือนดับ โลกจะสมมติว่าจะดับยังไงก็ตามแต่แต่จิตเรายังไม่ดับเพราะเราจะปฏิบัติธรรมไปจนกว่า เราจะหมดลมหายใจเราจะสะสมบุญบารมีของเราไว้ ขอความสุขความเจริญ ความร่ำรวยในที่สุดจะมีแด่ลูกศิษย์ทุกคน ตลอดกาลนานเทอญสาธุดัง
สา ธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มาตาปิตุคุณังอาหังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์วิริยะคุณังอาหังวันทามิ ภูมิพาโลอาหังวันทามิ
หันสัทธานิมายังพันเต อภุสามาพโหจิจามายังมโหการานิยา
หลวงพ่อเห็นคำนี้มีความสำคัญที่บอกว่า ผู้ใดทำอะไรกับเราก็ตามถ้าเราไม่ตอบโต้กรรมนั้นเป็นของเขา ผู้ใดทำเราก็ทำอะไรกับเราก็ตาม ถ้าเราตอบโต้กรรมนั้นของเราเลยตอบโต้คือโกรธตอบรักตอบเกลียดตอบ หลงตอบเนี่ยก็จะเป็นของเรา ถ้าใครจะทำอะไรกับเราเมื่อพลอยเด้อสมมติเขามาว่าเนี่ยเขาไปนั่งนินทาสมมตินะเขาว่าตอบโต้ปั๊บมันเป็นของเขาเลยได้กรรมเข้าตัวเขาไปเลยได้แต่ถ้าเขาตอบโต้ในการเครียดเนี่ยมันจะเข้าตัวเขาเลย จำไว้เด้อ มันวิธีการกรรมเนี่ยให้เฮ็ดหยังก็ตามแต่เนี่ยถ้าเขาบ่รับที่ยังบ่เป็นกรรมของเขาเลย มึงกูจะฆ่ามึงมึงบ่ดีมึงกูจะแซงให้มึงตายแล้วยิ้มเฉยกูบ่รับ เมื่อเขาโตเพิ่น แต่เขากูสิแซงให้มึงตายบอกโอ้หามึงนี่กูแซงมึงเนี่ยต่อ เรียบร้อยเลยไปรับเขาโกรธเขาไม่เป็นเขาเขาทั้งเขาทั้งเขาเลยต่างคนต่างมีกรรมต่อกันชาติหน้าต้องมาใส่กัน จงรักษาจิตให้ดีทำหน้าที่ถูกต้องมีสติไม่บกพร่องความเศร้าหมองจะหายไปยะสะธานิตุมเหกลมัญญถะ
สาธุอามาพันเต
เธอไม่รู้ว่าหลวงพ่อจงใจเธอยังคิดหลวงพ่อลืมเหรอ นะจิตจงใจเปลี่ยนนามสกุลงั้นแหละ
หลวงพ่อหนูไม่เอา